สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะฮะอ่ะเราพบกันนะพบกันนะผู้ชมนะคะกับสูตรล่างนะเจาะล่างนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้รัฐบาลฮานอยนำเสนอเนาะนะฮะอ่ะนะฮะมาแล้วมาแล้วนะคะคิดถึงเหมือนกันนะฮะเนาะคิดถึงเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมอ่านะสองแปดเจ็ดนะคะศูนย์สี่ล่างนะคะขีดสองครั้งนะคะบวกกันสองครั้งสี่ครั้งบวกกันสี่ครั้งนะคะสี่สี่นะคะสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่อ่ะท่านผู้ชมนะเจาะล่างนะ สูตรนี้เจาะล่างนะคะหนึ่งศูนย์หกแปดสองล่าง อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะเนาะนะคะอ่ะต้องขอประทานโทษด้วยนะคะที่ทำให้สมาชิกนะคะเวียนไปเวียนมาเนาะเออนะคะอาจารย์จะลงช่องไหนเนาะนะคะเออนะคะอ่ะหนึ่งศูนย์หกนะคะพบกันนะกับช่องนี้นะคะหนึ่งศูนย์หกแปดสองล่างนะคะแปดสองสิบหกนะคะสองสองเป็นสี่นะคะสิบหกบวกกับสี่เป็นยี่สิบนะคะบวกกับหนึ่ง อ่ะเอาใหม่นะคะสี่สองสองสี่เป็นแปดนะแปดสองสิบหก สิบหกบวกกับแปดนะคะ ก็เป็นยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าใส่ห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้าเก้าหนึ่งเป็นสิบศูนย์สองได้สองนะคะอ่ะแปดหนึ่งแปดเก้าห้าล่างนะคะสถิตินี้มาสองตัวนะ ล่าง ต่อไปท่านผู้ชมนะคะเก้าสองสิบแปดแปดแปดหนึ่งแปดนะคะเจ็บคอเหมือนเดิมนะเจ็บคอนะท่านผู้ชมนะตื่นเช้ามาเจ็บคอเลยวันนี้นะกำลังต้มน้ำร้อนทานนะดื่มเนาะเก้าสองสิบแปดห้าสี่ยี่สิบนะคะสิบแปดบวกยี่สิบ เป็นสามสิบแปดสามสิบแปดบวกกับหนึ่งเป็นสามสิบเก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบศูนย์บวกสามได้สามสามหนึ่งเป็นสี่สี่สองเป็นหก หนึ่งสามศูนย์เก้าสี่ล่างนะคะสถิตินี้มาสองตัวล่างเช่นกันนะอ่ะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะต้อนรับนะอ่ะหนึ่งสามศูนย์เก้าสี่ล่างนะคะเก้าสองสิบแปดสี่สี่สิบหก สิบแปดบวกสี่ก็สี่สี่สิบหก นะคะเป็นสามสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสามสิบห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้าเก้าหนึ่งเป็นสิบศูนย์สองได้สองนะคะอ่ะศูนย์เก้าสามนะคะแปดเจ็ดล่างนะแปดเจ็ดล่าง อ่ะสูตรนี้เดี๋ยวดูก่อนนะอะไรผิดเนาะ เก้าสองสิบแปด เป็นสามสิบสี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าเก้าหนึ่งเป็นสิบ อ่ะ ต่อมานะคะศูนย์เก้าสามแปดเจ็ดล่างนะคะแปดสองสิบหก แปดสองสิบหกเจ็ดสี่ยี่สิบแปดบวกยี่สิบแปดนะคะเป็นสี่สิบสี่บวกหนึ่ง เป็นสี่สิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกสามเป็นเก้า เก้าหนึ่งเป็นสิบ นะ ศูนย์สอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะตัวไหนผิดเนาะ แปดสองสิบหก เจ็ดสี่ยี่สิบแปด สี่สิบสี่ห้าหนึ่งเป็นหกหกสามเป็นเก้าเก้าหนึ่งเป็นสิบ ศูนย์บวกสองได้สอง อ่ะนะคะไม่เป็นไรนะคะสูตรอัดย้อนหลังไม่เป็นไรนะคะ ไม่รู้ตัวไหนผิดเนาะนะคะอ่ะเรามาดูปัจจุบันกันดีกว่านะคะท่านผู้ชมหกสามศูนย์นะคะสามศูนย์ล่างสามสองเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดใส่เจ็ด นะเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดสามเป็นสิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่นะทีนี้เรามาดูนะมาดู มันดูว่า จะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะมาเจาะให้นะ วันนี้วันอะไรเอ่ย วัน วันนี้วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสนะเด่นห้าเด่นหกนะเด่นห้าเด่นหกไม่มีเด่นห้าเด่นหกไม่มีอ่ะสองแทน นะ วันพฤหัสนะมีห้ามีหกมีสอง นะคะอ่ะสอง เจ็ด สองมีเจ็ดมีเก้ามีหก ศูนย์มีสามอ่ะนะคะเด่นนะคะเด่นเจ็ด เด่นสอง เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ สองแปด สองหนึ่ง สองสี่นะคะเด่นสองหลักนะคะเด่นเจ็ดและเด่นแปดเด่นสองนะคะท่านผู้ชม อ่านะคะสูตรนี้นะคะสูตรล่างเจาะล่างให้แล้วนะคะ อ่าเนาะกำลังวันนะคะเด่นวันนี้นะคะตัวเด่นของเขาวันนี้เป็นห้าเป็นหกนะคะมีห้ามีหกแต่ว่าในนี้ไม่มีห้ามีหกนะคะอ่าขอเอาตัวเด่นรองแล้วกันเนาะนะคะท่านผู้ชมอ่านะคะฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ subscribe ไลค์แชร์ให้จามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ